เพิ่งหายไข้มึงปีนมึงไปเองเหรอวะ
แล้วไม่มีใครแล้ว
เอากระไดกูเป็นกระไดเองตายให้แม่นตาย
โอ้โห อ่ะ
มา
มาเลยแค่ลิเกแค่นี้จะไปอ่อนแอแล้วไม่เป็นไรแล้วออกจากโรงพยาบาลเขาให้น้ำเกลือมาแล้ว
เออ มา เออ
กระปุกนึงอ่ะ
กระปุกหนึ่งให้ชิบหายสามวันยังไม่หมดกระปุกเลยหยดเนะ เนะ เนะเฮียกูจะดันแม่งก็มือไม่ถึง มา
ก้าวขึ้นบันได ใจยังแค้นแน่นหนัก นะ
เอ้ยเบา
กูจะฆ่า
เอ้ยเบา
มึงให้ได้ใน วันนี้
เบา
มันแค้นข้าง
เออเออ
ทำไมอีกแล้ว
กระไดหักแล้ว มากระทืบอะไรบนกระไดแล้ว
มันแค้นเข้าใจไหมมันแค้น
ก็รู้แล้วแค้นไปแค้นที่อื่นจะมาแค้นอะไรบนกระไดแล้ว
แค่เหยียบหลังแค่นี้เอาไม่ไหวแล้วไม่ต้องเลยขึ้นหลังเลยไม่ต้องเหยียบปีนข้ามขึ้นไปเลย
เอาอะ ไอ้เทพ
ทำไม
ใครจะขึ้นหลังใคร
ก็ฉันก็ขึ้นหลังพี่สิ ตัวนิดเดียวนี่เอาไม่ไหวแล้ว
ไอ้ชิบหายยังก็ใหญ่ยังท้าวเวสสุวรรณ <laughs> ค่อยๆนะเอาอาจจะลองดูเสียงก่อน
เอาแข็งแรงนะพี่
เออเอออ่ะ
นิดเดียวไม่เป็นไรหรอกอดทนหน่อย
มา เออเออ
ผมไปขึ้นเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
กูหมด อาย หมดเลย ทำเสียหน้าหมดเลย
กูเก่งว่ะกูเก่ง
เน้นไว้สิเน้นไว้เน้นไว้
มึงพูดมึงคิดมาจะให้กูเน้นตูดกูมีฟันเน้นเหรอ เออ
หมดแล้วเอาใครดีวะเนี่ยไม่มี
เออ ไอ้ไอ้วะ
อ้าว โทรมาพอดีเลย มาพอดีเลยลูก
โอ้โหไอ้เทพมึงจะดังใหญ่แล้ว
ดังไง
อ้าวมึงเอาเฮียเล่นลิเกได้
ที่ไหนแล้วพี่ก็พูดส่งเดช
ไอ้เค
ไอ้เคนี่ว่าน้องเฮีย
ไม่ใช่อะไรครับนะ
มา
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวจะปั้นให้ดังเลยไอ้หนู
จะปั้นผมให้ดัง
ใช่
นะมีทุนป่ะต้องใช้ทุนเยอะนะ
ไม่อ่ะ
อ้าวจะปั้นเฮียเป็นหงส์อ่ะ มันยากอะนะ
<laughs> มามา
ทำไมอ่ะ
อ้าวก็ไม่ไหวแล้วแค่ครึ่งกระไดก็ไม่ไหวแล้ว
อะไรพ่อเล่นลิเกยอแยะจังเลย
ไม่ไหวจริง
เดี๋ยวผมดูดูผมนี่เล่นไม่ไหวดูผม
ใช่
มันจะหนักแค่ไหนกันวะ
ดูเลย ดีมากลูก เออเดี๋ยวกูเก็บตังค์ก่อนเดี๋ยวตังค์ขาด เดี๋ยวหายไม่ได้หรอกเกย์คณะนี้ขโมยทั้งนั้นเลย
แหมบอกลิเกคณะนี้ขโมยงั้นเลย ของเขาไม่เคยหายหรอกหายแต่ของพวกเราเนี่ยพ่อ แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาเอาไปหรือเปล่านั่นเอง
มา
มาขึ้นเลย ปีนกำแพงข้ามไป
แน่นอน
จึกจึก
เฮ้ย เยี่ยมดีมาก อา
จึก
ก้าวขึ้นบันไดใจยังแข็งแน่นหนักหนัก กูจะฆ่า มึงให้ได้ ใน วันนี้ มันแค้นข้างฟังใจ ในเลยดี ต้องเป็นผีวอดวายด้วยมืองากูสองมือไขว่คว้ากำแพงดังใจไม้
ถ้าไปครูจะรอดไหมเนี่ย
จะข้ามไปฆ่ามันให้ได้ในวันนี้แต่ต้องละกำแพงพลันในทันที เห็นน้องที่บึงชวากควักงา รางวัลเร็วเข้าน้องชายกูให้รางวัลมึงหูตามึงไปมองอะไรวอน ไปแล้วรางวัล ขอบคุณนะลูกนะน้องชาย
โอ้โหขนาดไอ้วอนยังไม่ไหวถ้ากูขี้ไม่ไหลพรวดเลยเหรอ
ขอบพระคุณนะลูกนะขอให้เจริญรุ่งเรืองรวยนี่ขอให้โชคดีมีสุขนะลูกนะก็น้อมนอบเลยเซ่เอ้ย
เดี๋ยวไปแล้ว
แล้ว แล้วยายมาตรงนี้ดีหนักหนามือก็ออกไขว่คว้ากำแพงดังใจไม้ จะข้ามไปฆ่ามันด้วยทันใด เห็น ศิษย์ปู่นักราชควักรางวัลไวๆให้ มามึงไม่ได้ดูเลยนะเขาจ้องเขารู้ซิปแล้วนะมึงมึงไปมองที่ไหนได้วอน เดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าเราก็มาเล่นบ้านปู่เขาแล้ว เนี่ยอยากจะ
เออมึงจะไปบังคับเขายังไงล่ะลูกเอ้ย เออ
<laughs> มึงนี่เดี๋ยวเถอะนะไอ้นี่ กราบขอบคุณนะครับ
เออ
ศิษย์บ้านปู่นาคราช ปากเดี๋ยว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 เถอะนะ กราบขอบคุณนะครับขอบคุณ บ้าน ครับ ศิษย์บ้านปู่นะครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
อ๋อสิ
ขอให้รุ่งเรืองร่ำรวย
ไม่ต้องเกี่ยงกัน แล้วไม่มีใครลุกเลยเจ๊ลุกให้หน่อยเถอะ
กราบขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณพี่เดือนด้วยนะ
จะไม่ไหวแล้วเนี่ย
เอามึงไปดูเขายังไงไอ้วอน
มึง และยังไม่อ่อนเนาะอ่อน มา โล แล้วย้ายไปตรงนี้ดีหนักหนักมือก็ไขว่คว้ากำแพงดังใจไม้จะข้ามไปฆ่ามันด้วยทันใดแต่ต้องละกำแพงโดยไวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้กำแพง โอ้ยไอ้วันโอ้ยมึงมึงจะฆ่ากูละ มึงไม่อยากดังละ
ใครจะดังก็ดังเถอะกว่าจะดังหลังครับไม่หักเลยนะ โอ้โหหนักขนาดนี้จะ
จะปีนกำแพงแล้วข้ามไป
โอ้ย
เอ่ยข้ามไปไม่ข้ามมัน อะไรเขามีวะกูจะเล่นลิเก
ตังหนู
แหมมึงนี่เหลือเกินนะไอ้หานี่เอาไป
ฝากไว้เมื่อกี้
ข้ามไปไม่ข้ามมัน อะไร
แม่เขาโกงหนูอ่ะ ได้ร้อยเดียว
เอา
เจ๊พี่เมื่อกี้ให้กี่ร้อยอ่ะ ให้สองร้อย
ก็สองร้อยก็นั่งไง
มึงจะหวากอีกร้อยหนึ่งไม่สามแล้ว โอ้โหกองตาใสๆเนี่ย
จะโลมลันเข้าต่อตีงา
หมดยายวอน
พวกศัตรูงา
จะจากอกพ่อซะแล้ว
เฮ้ย ฮึบ
และเมื่อเห็นตะวันคล้อยใกล้จะตกดิน
เฮ้ย เฮ้ ย
ก็ฉวยโอกาสตอนตะวันใกล้จะมืดโดดข้ามกำแพงเมืองไป
เฮ้ยไม่หักแล้วกำแพงไม่ผุแล้วตามเร็ว
ขอบคุณมากนะพี่
จะเกิดอะไรขึ้นในแผ่นดินของผาธมิน